ไปหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ใจกว่าได้ครับเปิดหัว เราอยู่ข้างหลัง
นั่น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับหมอแคนบุ๊คแอวกวนศิษย์พ่อสวนแอวซิ่งครับมื้อนี้อยู่กับพ่อสวนแอวซิ่งครับ
มื้อนี้จะไปลำของเว้น
ลำกลางเว็น
กับหมอลำสิงโตดาวเหนือหรือหมอลำเคนดาวเหนือ จะไปลำกลางเว้นเมืองเลย
แล้วเมืองแรกนี่แล้ว
ก่อนสิออกงานต้องแซมเปิลซะก่อน
จับใส่วันนี้
เขาเอิ้นอุ่นเครื่องซะดอก
อุ่นเชียงซะก่อนว่า เชียงแซมเปิล
เผาหัว เผาหัว
เออ เผาหัว มันสิถืกกันบ่ หาหยังแล้ว
พี่ครับ พี่
เออ อย่าไปนะ
อ้าว เอาแล้วบักบุ๊ค เอาแล้ว มึงเคลื่อนมันมา มึงเศร้าเป่าแคนเลยนี่ ม่วนปุ๊บพี่น้องเลย เอาอีก มาอีก เอา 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 มาจังได๋อีกบัดนี้
มาอีกแล้ว
มาจังได๋อีกเนาะบัดนี้เนาะ มาจังได๋อีกเนาะ บัดนี้พ่อกูเอ้ยบัดนี้ เอา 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 เป็นอีหลีได้แม่ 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 เนี่ย หมอแคนหน่อยไป พักบ่คือกัน
เอา เด็กเอาไปอ่ะ เอา เอาช่วยแอวหมอลำ ไม่ค่อยบ่เนาะ เอ๊ะ เอ้ย มาอุ่นเชียงกันเลยนะ
เชียง
ทีมงาน ทีมงาน
เนี่ย เนี่ย
เออ
โอ้ มือแสก
เออ ลองเลยอะ
บ่ค่อยบ่ค่อย
โอ้ยเกิดไหนเที่ยงวันเที่ยงวันเอาอีกเรื่องอะไรอาจารย์
มาพี่มาพี่
อาจารย์ลิ้นจากไรเรา
เอามันยังไม่ได้
แซกไม่ไม่บ่
เอาแซกแซกแซกมือแซก
โอ้มันน่าไปไหมนะ
เฮ้ยคุณหน่อยมาอยู่หม่องผีบ้าหลายแล้วเนาะนี่ หลายแล้วจ้ะ สำนักงานเคนดาวเหนือนะครับพี่น้องนะครับติดต่อการติดต่องานมาเลยนะครับเคนน้อยดาวเหนือนะครับศิษย์เอกของพญสังวาน ดาวเหนือครับ
การเป่าสากครับบัดเป่าใบไม้แล้วมาเป่าสากครับบัด
นั่นแหละ เออนั่นแหละ เอามาไว้วันนี้พี่นั่งที่ให้
อันคอยเป่าสากแล้วล้างสักวันก่อนสิเอาไปตำหยังอ่ะ
ฮะลากก็เถอะ
อันคอยเป่าสากแล้วให้ล้างสักวัน ก่อนสิเอาไปตำหมักทั่วตำหมักแกงตำหมักหุ้งก็ได้ว่าฉันเหม็นให้ก็ปลาแดก
ติดตัก
คลิปนี้กะลาพี่ลาน้องอยู่กับพ่อสวนกะลาพี่ลาน้องคือกันบาดนี้
อ่า
เอาฝากต่อไปนี่ก็เป็นการฝากช่อง
ฝากกล้องฝากกล้อง
ครูน้อยแฟมิลี่หมอแคนบุ๊คแอลกวนพ่อสวนแอลซิ่ง
ครับ
อันนี้
หมอลำสมพงษ์มา160,000 ครับ
โอ้มีช่องน้ำเขาหรอบ่
มีช่องแล้ว
ครับพี่น้อง
ฝาก
ฝากฝาก
ฝากนะครับเด้อช่องหมอลำสมพงษ์มา160,000นะครับเด้อ
สมพงษ์มา160,000
ครับ
FC ของครูหน่อยนะครับ FC ครูหน่อยหลายๆคนนะครับลังซ่องนี่สร้างไม่มือขึ้นนะครับมือขึ้นมีซิงซิงนะครับให้หมอลำสมพงษ์ม้า160,000นะครับสิได้เห็นความห้าความบ้าความบ้องของเรากับครูหน่อยตลอดครับ ผมฝากนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ